การที่พรรคเพื่อไทยยอมลดตัวลงมาเป็นพรรคร่วมในรัฐบาลที่มีพรรคภูมิใจไทย ซึ่งกวาดที่นั่งไปร่วม หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ที่นั่งเป็นแกนนำ คือการยอมรับโดยพฤตินัยว่าแบรนด์ชินวัตรไม่ใช่แม่เหล็กดึงดูดคะแนนเสียงอันดับหนึ่งอีกต่อไป ข้อมูลชี้ชัดว่าในอีสานและภาคเหนือ พื้นที่ที่เคยเป็นไข่แดงของเพื่อไทย ถูกการเมืองแบบบ้านใหญ่บวกสรรพกำลังของภูมิใจไทย เข้าตีแตกเกือบครึ่งหนึ่ง ในเชิงจิตวิทยา เพื่อไทยกำลังเล่นเกม Pragmatic Survival หรือการอยู่รอดเชิงปฏิบัติ คือยอมทิ้งอุดมการณ์เสรีนิยม เพื่อรักษาอำนาจบริหาร และปกป้องดีลสำคัญของผู้นำจิตวิญญาณพรรค แต่ในสายตาผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นี่คือการทรยศความหวังครั้งที่สอง ต่อจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่คือ TopicThailand หัวข้อประเทศไทยที่คนไทยต้องรู้ เป็นประเด็นที่เราจะชวนคุยกันในวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับ ฝากกดถูกใจ กดติดตามให้กำลังใจทีมงานของเรา ให้ผลิตบทวิเคราะห์เชิงวิชาการดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามเราครับ เพื่อไทยกำลังเดินตามรอยพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่ นี่คือคำถามที่คนไทยทั้งประเทศกำลังสงสัย คำตอบคือมีความเสี่ยงสูงมาก แต่มีบริบทที่ต่างกันเล็กน้อย เส้นทางสู่ความเสื่อมถอยของพรรคประชาธิปัตย์ในอดีต จุดเปลี่ยนสำคัญคือการจับมือกับขั้วอำนาจเดิมเพื่อเป็นรัฐบาล ทำให้เสียฐานที่มั่นกรุงเทพและภาคใต้จำนวนมาก ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์มีภาพจำคือพรรคที่ไร้จุดยืน ดีแต่พูด จนทำให้พรรคประชาธิปัตย์ตกจากพรรคขนาดใหญ่มาเป็นพรรคขนาดเล็กในห้วงไม่กี่ปี ส่วนพรรคเพื่อไทยมีจุดเปลี่ยนสำคัญครั้งที่สอง คือการจับมือกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมใหม่สีน้ำเงิน ซึ่งครั้งแรกคือการไม่รักษาคำพูดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลกระทบที่ตามมาจากครั้งแรกคือ เสียฐานที่มั่นคนรุ่นใหม่และคนเมืองทั่วประเทศ ต่อไปพรรคเพื่อไทยจะมีภาพจำคือพรรคที่เป็นอะไหล่ของขั้วอำนาจเก่า จากการไม่รักษาคำพูดตั้งแต่ครั้งแรก เพื่อไทยได้กลายเป็นพรรคอันดับสามที่ไร้พลังการนำอีกต่อไป พรรคประชาธิปัตย์ตกต่ำเพราะไม่ชัดเจน แต่เพื่อไทยกำลังตกต่ำเพราะชัดเจนเกินไปว่าพร้อมแลกทุกอย่างเพื่ออำนาจ เมื่อเพื่อไทยย้ายไปฝั่งอนุรักษ์นิยมเต็มตัว พวกเขาต้องแข่งกับต้นฉบับอย่างภูมิใจไทยที่มีทรัพยากรหนากว่า และพรรคประชาชนที่สดใหม่กว่า ทำให้พื้นที่ของเพื่อไทยถูกบีบจนแทบไม่เหลือที่ยืน โอกาสทองของพรรคประชาชน ในขณะที่เพื่อไทยกำลังติดหล่มความย้อนแย้ง พรรคประชาชนกลับได้รับส้มหล่นก้อนใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษ การผูกขาดขั้วเสรีนิยม เมื่อเพื่อไทยทิ้งฝ่ายประชาธิปไตยไปอย่างสมบูรณ์ พรรคประชาชนจึงกลายเป็นทางเลือกเดียวสำหรับกลุ่มที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ผู้ใช้สิทธิ์กลุ่มสวิงโหวตที่เคยลังเลระหว่างเพื่อไทยกับพรรคประชาชน จะหมดความลังเลทันที การเลือกตั้งครั้งหน้า ถ้าไม่มีปัจจัยแทรกซ้อน พรรคประชาชนมีโอกาสสร้างปรากฏการณ์แลนด์สไลด์ของจริง ในเขตเมืองและพื้นที่ที่มีการเข้าถึงข้อมูลสูง พรรคประชาชนจะใช้สภาเป็นเวทีฉายภาพความล้มเหลว ของรัฐบาลผสมข้ามขั้วที่มุ่งเน้นแต่การแบ่งเค้กนโยบาย มากกว่าการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง ทิศทางการเมืองไทยนับจากนี้จะเปลี่ยนจาก สาม ขั้ว คือส้ม แดง น้ำเงิน ไปสู่ สอง ขั้วใหม่อย่างรวดเร็ว หนึ่ง. ขั้วอนุรักษ์นิยมใหม่โดยภูมิใจไทย โดยมีเพื่อไทยเป็นส่วนสนับสนุน เน้นการเมืองแบบอุปถัมภ์และประชานิยมเฉพาะหน้า สอง. ขั้วก้าวหน้าโดยพรรคประชาชน เน้นการปฏิรูปและอุดมการณ์ หากเพื่อไทยยังไม่สามารถรีแบรนด์หรือสร้าง New Engine ทางนโยบาย ที่จับต้องได้มากกว่าดิจิ t a ลวอลเล็ตหรือนโยบายดั้งเดิมของเพื่อไทย พวกเขากำลังนับถอยหลัง สู่การเป็นพรรคการเมืองระดับตำนานที่ถูกลืมเช่นเดียวกับพรรคที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีต เช่นประชาธิปัตย์ เมื่อพรรคเพื่อไทยตัดสินใจย้ายข้างไปผนึกกำลังกับพรรคภูมิใจไทย นี่คือโอกาสทองบนกองซากปรักระหักของความเชื่อมั่นที่พรรคประชาชนต้องฉวยไว้ เราขอวิเคราะห์ ห้า กลยุทธ์เร่งด่วนที่พรรคประชาชนต้องทำเพื่อช่วงชิงมวลชนเสรีนิยมแบบเต็มพิกัดดังนี้ครับ หนึ่ง. การสถาปนาตัวเป็นบ้านหลังเดียวของฝ่ายเสรีนิยม หรือ Consolidating the Liberal Home ในขณะที่พรรคเพื่อไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตศรัทธาจากการผิดสัญญา พรรคประชาชนต้องย้ำเตือนจุดยืนความซื่อตรงต่อหลักการ Integrity as a brand สิ่งที่ต้องทำควรเลิกใช้คำว่าส้ม หรือพรรคก้าวไกลเดิม แต่ให้ใช้แบรนด์พรรคประชาชน ในฐานะสถาบันการเมืองที่เป็นความหวังเดียว โดยมีเป้าหมายดึงดูด swing voters ของเพื่อไทยที่ผิดหวัง ให้ย้ายสำมะโนครัวทางการเมืองมาอย่างถาวร โดยชี้ให้เห็นว่าเพื่อไทยไม่ใช่ทางเลือกของคนรักประชาธิปไตยอีกต่อไป สอง. ยกระดับจากพรรคขี้สงสัย เป็นรัฐบาลเงาที่พร้อมทำงาน From activism to governance บทเรียนจากการเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ชี้ว่าคนไทยส่วนหนึ่งกังวลเรื่องความมั่นคง ผลจากข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา จนหันไปเลือกภูมิใจไทย สิ่งที่ต้องทำ จัดตั้ง Shadow Cabinet หรือคณะรัฐมนตรีเงา ที่มีความเป็นมืออาชีพสูง มีการเสนอทางออกรายกระทรวงที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่การตรวจสอบการทุจริต โดยต้องเน้นในเรื่องเศรษฐกิจยุคใหม่ New Economy เช่น เอ ไอ Semiconductor และเศรษฐกิจดิจิทัล เพื่อเปรียบเทียบกับนโยบายประชานิยมแบบเดิมของขั้วอำนาจเก่า สาม. ชิงธงการปฏิรูปโครงสร้างผ่านกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ผลประชามติที่ประชาชนเห็นชอบให้แก้ไขรัฐธรรมนูญถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด สิ่งที่ต้องทำ พรรคประชาชนต้องเป็นผู้นำในการรณรงค์เรื่องรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนอย่างเข้มข้นที่สุด โดยเน้นเรื่องการลดอำนาจองค์กรอิสระ และการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ในเชิงจิตวิทยา การทำให้การแก้รัฐธรรมนูญเป็นเรื่องเดียวกับปากท้อง เช่นการทลายทุนผูกขาด จะช่วยให้คนรากหญ้าเห็นว่าเสรีนิยมไม่ได้มีแค่เรื่องสิทธิพลเมือง แต่คือโอกาสทำกิน สี่. ยุทธศาสตร์เจาะไข่แดงพื้นที่บ้านใหญ่ Breaking the Patronage ภูมิใจไทยชนะในหลายพื้นที่ด้วยระบบบ้านใหญ่และชาตินิยม พรรคประชาชนต้องแก้เกมด้วยการเมืองเชิงประเด็นในพื้นที่ สิ่งที่ต้องทำ สร้างเครือข่ายระดับท้องถิ่นที่ไม่ใช่แค่หัวคะแนน แต่เป็นนักขับเคลื่อนประเด็นสังคมในต่างจังหวัด นำเสนอการแก้ปัญหาน้ำประปา ที่ดินทำกิน และสวัสดิการผ่านเทคโนโลยี เพื่อตัดวงจรการพึ่งพาระบบอุปถัมภ์ของนักการเมืองท้องถิ่น ห้า. กำหนดนิยามใหม่ของความมั่นคง Modern Security Narrative พรรคประชาชนพ่ายแพ้ในเชิงความรู้สึกเรื่องความมั่นคงในการเลือกตั้งที่ผ่านมา สิ่งที่ต้องทำ ต้องนำเสนอความมั่นคงแบบก้าวหน้า ที่ไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธ แต่คือการปกป้องอธิปไตยดิจิทัล การทูตเชิงรุกในเวทีโลก และกองทัพที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพ เพื่อเป้าหมาย ลบภาพลักษณ์พรรคที่เป็นอันตรายต่อความมั่นคง ให้กลายเป็นพรรคที่สร้างความมั่นคงในโลกใหม่ได้ หากพรรคประชาชนสามารถเปลี่ยนความโกรธแค้นของผู้คนที่มีต่อเพื่อไทย ให้กลายเป็นความเชื่อมั่นในศักยภาพการบริหารของตนเองได้ การเลือกตั้งครั้งหน้าจะไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่จะเป็นการปิดสวิตช์ขั้วอำนาจเก่าอย่างถาวร ในสมรภูมิสองขั้ว ผู้ที่ชัดเจนที่สุดและพร้อมที่สุดเท่านั้นที่จะยืนระยะได้ นี่คือ TopicThailand หัวข้อประเทศไทยที่คนไทยต้องรู้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นกันอย่างไร ช่วยคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ